มึงได้ยานเมียบ่
เมียบ่ให้เมียบ่ให้ไป
ทำไมไปเซเว่นไม่ได้
เมียบ่ให้ออกไปไกลค่าย
เหรอไปเซเว่นต้องบอกไหม
บอก
อ๋อแล้ววันนั้นไปสงกรานต์ที่ไปที่พี่หลองเมาแล้วทะเลาะกับเตะเขาเตะนั่นน่ะพี่โดนด่าไหม
อ่า
โดนด่า
โดนเหรอโอ้ที่พี่ไปเต้นตำนานแล้วพี่ไปเขาเต้นเพลงกันแล้วพี่อยู่อย่างเงี้ย
เออกอดอกอย่างเดียว
เดี๋ยวเมียไปเห็นอีก
เออพี่หลองก็พี่หลองก็
เออทำไมการทำ ทำไมการทำเหมือนวะ
พี่หลองเนี่ยนะพี่หลองเงี้ยเนี่ยพี่หลองอย่างเงี้ยเนี่ยเมืองไทย
เออ
คุมพี่ร้องไง
เออ กลุ่มพี่หลวง
กลัวเขา
เออ
แล้วไอ้นั่นมีคนหนึ่งไว้เป็น แกกลับมาจากตำนานแล้วมีกระเทยคนหนึ่งอะที่เขาชอบเออเขามาเขามาเออ
เอกเตย เขา
FC พี่หลองพี่หลองไปกระชากเสื้อเขาเตะเขาเสื้อขาดเลยเขาเขาเป็น FC มาขอถ่ายรูปแต่ว่าเตะเขาเออผมโคตรสงสารมันเลยพี่ไปทำเขามันนะ
เมา
พี่เมาพี่เมาพี่ยังไม่ได้
ซ้ายสะพานเนาะ
ไอ้ไอ้ไอ้ให้ถามจริงก่อน ถามว่าใครกลัวใครเนี่ยกลัวเมีย
ตะวันฉายเนี่ยกลัวเมีย
ไม่มีผมไม่มีผมไม่มี
เออน่ะตะวันฉายมันนะเออ
ไม่มีผมยังออกเสแบบออกไปไหนได้
เออ
ไปทำอะไรผมก็เสรี
เออ เออ
ผมเสรี
ผมไม่ต้องขออนุญาตก่อนสามวัน
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่เอา
นี่ต้องขออนุญาตก่อนสามวันยังไม่ได้ไปนะเนี่ย
ผมพูด ผมพูดแค่สองคำมันละตกใจ
เอ้า ให้ถามแบบลูกผู้ชายเลยเหรอมาอยู่นี่เกือบเจ็ดแปดปีไปเส้นทันถึงสองเทียไป
ไปซื้อรองเท้าซะหนึ่ง
ครั้งเดียวไปซื้อรองเท้าเจ็ดปี <laughs> ปอ
เมียให้ไปซื้อรองเท้าเลยเลยให้ไป
อ๋อเมียให้ไปซื้อรองเท้าก็เลยให้ไป
รองเท้าแล่นบ่มี รองเท้าแล่นมันขาดเมียก็เลยให้ไปซื้อรองเท้า
อ๋อรองเท้าขาดเมียเลยให้ไปซื้อเลยให้ไป
ต้องกรอกใบกรอกขออนุญาตด้วยครับ
เมีย
ก็กอก
ว่าออกวันนี้
ว่าอย่า
อ่า
เมียบอกว่าให้ไปได้แค่เซเว่น
ต้องต้องต้องวันนี้นะเถิบเถิบรถเข้ามาหน่อยอ๋อต้องต้องวันนี้ก่อนใช่ไหมกัน
ใช่ครับ
ต้องวันนี้นะ
ใช่ครับ
ถึงถึงไปได้
ใช่
อ๋อเจ็ดแปดปีที่มาอยู่นี่เมืองไทยมือแรกกันบ่ที่ว่ารองเท้าขาดเลยได้ไป
รองเท้าขาดก็ไปซื้อรองเท้า
อ๋อแล้วคนอื่นส่วนไปกินนั่นที่นี่บ่ไปเลย
บ่
เมียบ่ให้ไปเลยบ่
บ่ให้ไป
อ่ะบ่ให้ไปเล่นบ่
บ่ให้ไปครับ
บ่อืม การลองถามนี่เป็นเพราะอะไร
เมีย
ต้องถอนขนหน้าแข้งกันไหมเนี่ย
เขาอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเคารพเคารพ
เคารพ
เมียเขาครับเคารพแฟน
ดีกว่าทะเลาะกัน
ใช่ครับเคารพไม่อยาก
เหมือนเหมือนตะวันฉายเนาะ
ไม่มีครับ ผมไม่มีครับ
ตะวันฉายที่โทรมาหาพี่พี่หลอง เวลาพี่หลองถ่ายรูปผมกับคู่กับคนนั้นคนนี้อะแฟนผมโกรธผมเลยเห็นไหมเออ
ใช่ไหมพี่เหรอ
ดูดิงอนผมแล้วพี่หลองดูดิ
แม่นอะไรเหรอ
เอออัน
ไม่มีผม
ทำทาตบพร้อมเด้เมืองไทยเมียสิตบอีก
บ่
เออแต่ว่าเมียโหดไรนี่
เมียอด
เออ
ต้องกดสัตว์หน้าบ่
น้ำกดสาดล่าล่าสุดอยู่เส้นนั่น
คนเขากลัวเต็มเลยเขาพูดมามาคอมเมนต์ผมเต็มในเฟซเลย
ว่า
กันไอ้ถามพี่เต้ดูอีกรอบหน่อยเพราะอะไรถึง เพราะอะไรถึง
เพราะอะไรถึง
อืม
เพราะกลัวหรือว่าเพราะให้เกียรติ
อ่า
ก็ไม่อยากให้มีปัญหากันครับ
เนาะ
ไม่อยากให้มีปัญหากัน
ไม่อยากมีช่วงหลังไม่อยากให้มีปัญหาเนาะ
เขาไม่ เขาไม่ชอบก็
ใช่อย่าทำอะไรที่มันไม่ไม่
อื
รู้ว่าเขาไม่ชอบก็อย่าทำใช่ไหม
ม
รู้
ขี้เกียจทะเลาะ
ขี้เกียจทะเลาะ
อย่าทะเลาะ ครับเจ็ดปีมานี่คือไม่มีทะเลาะ
อืม เจ็ดปีนี่คือไม่มีทะเลาะเรื่องไปเนี่ยไปห้าง
ไม่มีไม่มี
มีครั้งเดียวไหม
ไป
มีครั้งเดียวที่ไปกับพี่รอง
ไปกับพี่หลองอะ
พี่หลองลากไป
ไม่ ลากไป
สีลมเสร็จ
เออ
ไปสาทรเสร็จไปตำนานอีสาน
เออ ไปตำนานอีสานแบงค์แต่หกโมงเออทำไม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปดูคลิปนี้ก็ขุดขึ้นมาอีก
โอ้ยเพลง
อ๋อ อ๋อ แบบว่าเมียไปไปดูปุ๊บนี่ก็ขุดขุดมาได้อีก
ใช่เพลงเพลงอย่าง
ขุดมาได้อีกรอบนึง
เออ
มันเลย เพลงแบบมันเลย
เออเมืองไทยอยู่แบบไหนนะกัน เอา
เขาจะมา
เอออ่ะแล้วพี่หลองเป็นยังไงนะพี่หลอง ตึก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 
พี่ลอง
แล้วแล้วมีอย่างนี้นะกัน ไอ้หลองกลับถอ
ครับ
ไอ้หลองกลับถอเรียนตนผม
เออใช่ใช่
เรียนตนผม เออ
เออไอ้
กลับถอ
ไอ้ไอ้กับเธอ
กลับถอ
เมีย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 สิวา
โอ้ยอ่ะก็น่ารักก็ฝากหน่อยนะครับผมฝากกดติดตาม Facebook วันฉลองนะครับผมเอ้ยฝากกดติดตามเฟซเมืองไทยภาษาไทย แล้วก็ตะวันฉาย
YouTube ตะวันฉายพีเคครับ จบ
ภาษาอังกฤษ
อังกฤษก็ได้ไทยว่าขึ้นครับ
ขึ้นนะครับ ผมไปติดตามด้วยนะครับ
ขึ้นครับ
ผม Facebook ก็ภาษาไทย ตะวันฉายพีเค
ครับผม
ส่วน YouTube ก็ตะวันฉายไปกดติดตามน้องผมทั้งสองคนน่ารักมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้สั้นนี้นะครับสวัสดีครับ
เย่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 ทีหนึ่งเย่เย่
หนึ่งสองสามเย่กัน เย่
เย่
ครับ พักโฆษณาสักครู่นะครับผมสำหรับพี่น้องคนไหนชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับผมก็เข้าไปเลยนะครับผม add ไลน์ไปเลยสมัครไม่ยากนะครับผมแล้วก็ไม่เกิน 5 วินาทีก็อัตโนมัติแล้วครับผมเข้าไปเลยที่ออโต้ยูฟาอาวันเท่านั้นนะครับผมวันฉลองขอ confirm ออโต้ยูฟาอาวันเท่านั้นนะครับผมวันฉลองขอ confirm เย่.